จึงมีเอกลักษณ์เรื่องความสมัครใจ ที่บางท่านก็จะมองว่าเป็นจุดอ่อนของพุทธศาสนา ว่าไม่มีการบังคับเหมือนศาสนาอื่นเขา ศาสนาอื่นนี่มีลงโทษมีนั่นมีนี่ทางพุทธศาสนามันศีลธรรมแบบหลวมๆก็ทำให้สังคมมีปัญหา ก็อาจจะต้องยอมรับอยู่ใน แง่หนึ่งในระดับหนึ่งแต่ในขณะเดียวกัน ศีลธรรมจะเป็นศีลธรรมในบริบทของไตรสิกขา ในทางที่จะนำไปสู่ ความเจริญก้าวหน้าในธรรมนั้น จำเป็นต้องเกิดจากความสมัครใจเพราะถ้าเรา ไม่ทำบางสิ่งบางอย่างไม่พูดบางสิ่งบางอย่างเพียงเพราะกลัว ว่าคนอื่นจะดูถูกดูหมิ่นหรือว่ากลัวว่าจะ ทางรัฐจะลงโทษหรือกลัวว่าจะตกนรก จิตใจนี่มันก็จะยังดิ้นอยู่ จะยังดิ้นอยู่ที่ ทำยังไงเราจึงจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำโดยที่ไม่ต้องรับโทษ ก็พยายามหาช่องสอดแทรกเพื่อจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างว่ามั่นใจว่าไม่มีใครรู้ได้ ก็เลยทำไป แล้วว่าดู ในเมื่อมีสงคราม ทำไมสงครามที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์จะเป็นสงครามกลางเมืองที่จะโหดร้ายที่สุดเลยมักจะเป็นสงครามกลางเมือง ก็มี ขอสังเกตหลายอย่างแต่ว่า ทีนี้ก็อยากให้เห็นว่าถ้าเราอยู่คนที่เคย อยู่ดำเนินชีวิตแบบราบเรียบไม่เคยผิดกฎหมายไม่เคยทำอะไรแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงในทางที่ทำให้ทุกวันนี้ไม่มีกฎหมายเสียแล้ว สิ่งที่เคย ผิดกฎหมายตอนนี้ไม่มีใครว่าทำได้แล้ว ปรากฏว่าคนโหดร้ายเหลือเกิน อย่าง ก็ดูพวกนาซีในสมัย สงครามโลกที่สองเนี่ยคนที่ อยู่ภายในประเทศไม่ใช่ทหาร เรื่องการกดขี่การทำร้าย ชาวยิวเป็นต้นนะส่วนมากเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เป็นคนโรคจิต แต่ถ้าคนรักษาศีลเพียงเพราะว่าเป็นข้อบังคับ ของทางกฎหมายหรือว่า เป็นธรรมเนียมหรือเป็นประเพณีแต่ไม่เกิดจากใจตัวเองแล้วไม่เกิดจากความสมัครใจความพอใจไม่เกิดจากฉันทะแล้วเพราะสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน การไม่รักษาศีลง่ายกว่าการรักษา ผู้ที่เคยรักษาเพียงเพราะว่าง่ายกว่าไม่รักษามันก็เปลี่ยนไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมไม่มีหลักใจจริงๆนั้นศีลธรรมในทางพุทธศาสนา จึงต้องเกิดจากความสมัครใจ ที่ การฝึก ที่ว่าเป็นองค์รวม ก็เริ่มที่ว่าศีล นี่ต้องใช้คุณธรรมอะไรเป็นหลักใหญ่ ศีลใช้คุณธรรมคือเจตนา หรือความคิดจะบังคับ เพราะคนเราสามารถบังคับการกระทำทางกายทางวาจาได้ แต่บางคนบอกโอ้มันอดไม่ได้อดไม่ได้จริงๆแล้วก็อดได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้อดเท่านั้นเองหรือไม่อยากจะอด นี่ เมื่อเราเห็นความสำคัญของ เจตนาแล้ว ต้องเข้าใจว่า ผลหรือว่าพลังกำลังของเจตนา นั้นมันมีข้อจำกัดคือเราบังคับได้เฉพาะในเรื่องของกายเรื่องของวาจา ส่วนของจิตใจนี้เราจะใช้การบังคับไม่ได้ อย่างเราโกรธนะบังคับไม่ให้ตีใครไม่ให้ฆ่าใครไม่ให้แทงใครนี่ได้ทุกคน ก็ บังคับได้ แต่จะบังคับตัวเองไม่ให้โกรธอันนี้มันเลื่อวิสัย ธรรมชาติไม่ให้อย่างนั้น ถ้าเราคิดว่าเราควรจะบังคับไม่ให้โกรธเลย เมื่อโกรธตามเหตุตามปัจจัย จิตใจก็จะต้องปรับตัวให้รับความจริงข้อนี้ แต่ว่ามันจะใช้วิธีว่าหนึ่งปฏิเสธกับตัวเองว่าไม่โกรธ อันนี้ก็จะกลายเป็นเก็บกด หรือไม่อย่างนั้นหาข้ออ้าง ว่าโกรธแต่ว่าสมควรจะโกรธอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าปกติไม่โกรธแล้วมันเป็นกรณีพิเศษไป อันนี้จะเป็น <coughs> ธรรมดาของจิตใจที่มีกิเลส แต่พระพุทธเจ้าบอกว่านี่ตั้งต้นผิดที่คิดว่าคนดีหรือคนเรานี้ควรจะมีความรู้สึกบางอย่างไม่ควรจะมีความรู้สึกบางอย่าง แต่พุทธเจ้าท่านสอนว่าความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจพวก emotion ต่างๆนั้นก็เกิดตามเหตุตามปัจจัย เหตุปัจจัยบางส่วนอาจจะมาจากชาติก่อนก็ได้ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ มันมีเหตุปัจจัยจากชาติก่อนหรือว่าชาติปัจจุบันตั้งแต่เราเด็กๆหรือว่า ทุกวันนี้ก็ตาม ก็มีหน้าที่ที่จะจัดการ กับความรู้สึกเหล่านี้อยู่เหมือนเดิมคือความเป็นมาในอดีตก็ไม่สำคัญนัก มีความรู้สึก ในใจท่านก็ให้แบ่งง่ายๆแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเรียกว่ากุศล และส่วนหนึ่งก็อกุศล แต่ในภาคปฏิบัติ สิ่งที่ต้องการก็คือการคอยลด อำนาจของส่วนที่เป็นอกุศลและการสนับสนุนการบำรุงส่วนที่เป็นกุศล การปฏิบัติ อันนี้ก็ขอย้ำอีกข้อหนึ่งบางทีเราจะสับสนเรื่องนี้ข้อปฏิบัติทั้งหมดในการที่จะคอยลดอำนาจของสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายและการที่จะบำรุง การที่จะ พัฒนาสิ่งที่เป็นกุศลทั้งหลายทั้งหมดนี้ท่านให้หัวข้อว่าสมาธิ ในไตรสิกขาสมาธิไม่ใช่เรื่องความแน่วแน่ของจิตใจไม่ใช่เรื่องกณิกาอุปชาระ อัปปนาไม่ใช่เรื่องฌานสมาธิเป็นชื่อ ของการฝึกจิตใจ ทั้งหมด ฉะนั้น ในสมาธิ นั้น การอย่างเช่นการฝึกให้มีความอดทน ก็ถือว่าเป็นศูนย์หนึ่ง ของสมาธิในไตรสิกขา เพราะนั้นศัพท์ปาลี เราก็ต้องดูบริบทด้วยในถ้าเราพูดถึงสมาธิในอริยมรรคมีองค์8ท่านก็จะ จำกัดความในเรื่องของฌานที่1ที่2ที่3ที่4แต่ในไตรสิกขาสมาธิเป็นหัวข้อ หมายถึงการปฏิบัติต่อจิตใจทั้งหมด นั้นทำอย่างไร เราจึงจะได้ชนะ จึงจะได้ปล่อยวาง ความสิ่งที่เป็นอกุศลอยู่ในจิตใจทำยังไงเราจึงจะได้บำรุง สิ่งที่เราพัฒนาสิ่งที่เป็นกุศล ก็ก่อนอื่นแล้วก็ต้องรู้ว่า สิ่งไหนเป็นกุศลสิ่งไหนเป็นอกุศลใช่ไหม ซึ่งเราจะเห็นว่าแม้แต่ในเรื่องของจิตใจก็ต้องมีส่วนของปัญญามาประกอบ เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องศีล ต้องมีความสมัครใจ เอาความสมัครใจมันเกิดยังไง ทำไมเราจึงจะสมัครใจทำไมจึงมีฉันทะมีความตั้งอกตั้งใจจะรักษาศีลก็มีเพราะมีปัญญา ฉะนั้น ศีล ก็เกิดขึ้นด้วยปัญญา การฝึกในทั้งจิตใจทั้ง emotion ในเรื่องการละการบำเพ็ญก็ต้องมีปัญญาเป็นพื้น นั้นใน ที่ว่าศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่ว่าศีลมาก่อนแล้วก็สมาธิแล้วก็ปัญญามีศีลเป็นตัวเด่นแต่ว่ามีปัญญากับสมาธิสนับสนุนสมาธิก็มีปัญญากับศีลสนับสนุนปัญญาก็ต้องมีศีลสมาธิสนับสนุนมีแต่ว่าข้อใดข้อหนึ่งเป็นตัวเด่นอีกสองหนึ่งมันเป็นบริวาร อย่างเช่นในเรื่องของ กลับมาพูดถึงเรื่องศีลอีกทีว่าเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องของการบังคับการแสดงออกทางกายทางวาจาด้วยความสมัครใจ มีกรอบการกระทำบางอย่างแล้วก็สามารถบริหารกายวาจาให้อยู่ภายในกรอบนั้น แต่ความสมัครใจก็เกิดขึ้นเพราะเราเข้าใจเพราะเราเชื่อว่าการบริหารกายวา